สวัสดีวันอังคารค่ะ ภาคเย็น ตอนนี้ประมาณเกือบห้าโมงละ แดดร่มลมตก วันนี้เราจะมาตัดตัดเคลียร์ไอ้กิ่งฟักแฟง กิ่งฟักแฟงที่มันเริ่มหมดสภาพแล้ว เดี๋ยวเราจะเอาเขาออก ตอนนี้เราจะได้ดูแลต้นมะกอกของเรา ให้สมบูรณ์เต็มที่ เนี่ยกิ่งก็ตายแล้ว ที่สำคัญก็คือเนี่ยค่ะ ลูกฟัก เห็นปะ ห้อยละแน่ละ น่าจะถึงเวลาเก็บได้แล้วล่ะ เก็บเขาสักทีดีกว่า เดี๋ยว อุปกรณ์ของเรา ตัดเลยเนาะ ตัดเลยนะ <laughs> ตัดเลยตัดเลยชับชับชับ เนี่ยตัดเลย ชับ ลูกใหญ่ไหม ลูกใหญ่มากนะ อันนี้เป็นลูกที่สอง ลูกที่สอง ใหญ่มาก ใหญ่มาก ต่อไปเป็นลูกที่สาม ลูกที่สามก็จะอยู่ด้านใน เห็นอย่างนี้นะก็หนักมากเลยเนี่ย ลูกเบลเลอร์เหมือนกัน นะ สองลูกละ ลูกที่สามของเราก็คือลูกที่สี่ มาแล้วลำบากหน่อยนะ จ้าเอลูกที่สี่ วันนี้ลงเถอะเนาะ น่าจะได้เวลาละ เจ๊ก็จะยากหน่อยนะเนี่ย <laughs> นะตัดแล้วนะ ตัดสูงๆหน่อยก็ได้เนาะ ล็อกไว้ <laughs> ต้องล็อกไว้ให้ดีนะ หนึ่งสองสาม ตัดแล้ว ตัดเลยตัดเลยชับชับชับแล้ว โอ้ยต้องค่อยๆมุดลง อ้าว โดนล็อกไว้ด้วยเชือกอีก มาแล้ว มาแล้ว ฟักลูกที่สี่ ที่เรียกลูกที่สี่เพราะว่าเขาออกไปลูกที่สี่ โอเค จบละ ฟักทั้งสี่ลูก จบแล้วค่ะคลิปตัดฟัก